สวัสดีค่ะ Jack Style J มาแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ Jack Style J มาแล้วครับ
ค่ะน้องมะแพรค่ะ
ครับปู่แจ็คครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งาน กินเพลินเดินชิมริมมาบประชันนะคะ
ครับวันนี้มีงานด้วยฟุกโว้ยได้กินของอะไรอีกแล้วมาออกกำลังกายสถานที่ออกกำลังกายครับ
แต่ไปเป็นของกิน
ไปนี่ไงของออก
ย่าตาม
วันนี้วันอะไรวันศุกร์
ไป
มีวันนี้ใช่ไหมกับพรุ่งนี้
มาจับจ่ายกันอย่าลืมนะครับ เรื่องสะอาดความสะอาดนะครับขยะ
ผมเคยกินกุ้งเนี่ย
ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางกันด้วยนะครับ
เอา
อุ๊ยกุ้ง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 ทอด
เอาป่ะ
ครับเอาเอา
แผงขายไงคะ อาแผงหนึ่ง
กุ้งชุบแป้ง มีของขายเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็นัดนัดเก็ตไก่เฟรนช์ฟราย เดือนหนึ่งเขาคงจะจัดอ่า เดือนละสองครั้งมั้งที่นี่สถานที่ออกกำลังกายนะครับ กินเพลินเดินชิมริมมาบประชัน ตอนนี้เดินให้ท้องมันว่างก่อนครับ เดี๋ยวจะกินให้หนำใจเลยค่ะ มีก๋วยจั๊บน้ำใสด้วย
พี่แอนบอกให้
รถด่วน
ก็นี่ไงนี่ไงเครือยาวๆเนี่ยเครือยาวๆเนี่ย
รถด่วนจะไป ราชบุรี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันอยู่กันว่างๆกันนะไม่ขับรถมาเที่ยวกัน
อืม
เขาไปเอาปะล่ะ
ตั๊กแตน ตอนนี้เราก็ซื้อกินไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ เจอร้านไหน มันน่าซื้อทุกร้านเลยอะครับ
ใช่ค่ะ ของเล่นเยอะแยะซื้อ
แต่ตอนนี้ผมกินไอ้กุ้งชุบแป้งทอดอยู่ครับ ไอ้กุ้งฝอยตัวเล็กๆอ่ะ ที่สมัยโบ
ปลาเป้า
สมัยโบราณเขาทำกัน
ปลาชุบแป้งทอด
กุ้ง
กี่ถ้วยคะ
เอาถ้วยเดียวครับ
ถ้วยหนึ่งเนาะ
เอายอดมะพร้าวอ่ะ
ค่ะยอดมะพร้าวค่ะไม่ได้ใช้หน่อไม้
โอเค กระเพาะปลายอดมะพร้าว
เอายอดเลยนะ เอาไปทำให้ เอาไปทำให้คุณคนเดียวเลยค่ะยอดปาล์มนะคะ
ลูกค้านี่แหละ ลูกค้าคนนี้แหละจะ
เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนะ
ก็ไม่เปรี้ยวนะไม่ได้ใช้หน่อไม้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ค่อนข้างจะเปรี้ยวมากครับเพราะน้ำหน่อไม้เขาก็เบื่อกันดี
เหม็นน้ำส้มไม่เหม็นมึงเนี่ย ข้างหลังล่ะ
แม่ค้าให้เยอะมาก
โหเยอะ
แมลง
ตอนนี้กำลังปรุงครับรสชาติเต็มชามเลย อัพอัพลง YouTube หน่อยครับ
สบายเลย ขอบคุณนะคะอร่อยมาอีกนะคะ
ครับ ร้านกระเพาะปลายอดมะพร้าวครับสี่สิบบาทเองครับไม่แพงครับ ก็ ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับเนี่ยครับ เต็มชามเลยสี่สิบบาท เดี๋ยวตอนนี้นั่งกินไอ้กระเพาะปลาก่อนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นลมเดี๋ยวจะเป็นลม เนี่ยครับบรรยากาศตรงที่ผมมาวิ่งทุกแทบทุกวันนะครับตรงนี้ตอนแต่ตอนนี้ มีดนตรีให้ฟังด้วยนะครับ ค้าขายของขายเยอะกินทีละนิดละหน่อยกินทีละนิดละหน่อยเดี๋ยวมันก็อิ่มเองครับ อ๋อขนมอะไรอ่ะอ๋อ
ไปซื้อน้ำตาลปั้นมา
น้ำตาล เนี่ยครับ ง่ายๆ นี่ดูตัวกระเพาะปลาเขามาเริ่มเลยนี่
วางกล้องดีกว่า กินถนัดกว่า รีบกินก่อนเดี๋ยวคนมาเยอะ เดี๋ยวจะกินไม่ได้ อาย อันนี้ลูกไผ่ลูกไผ่พอกันเอาเองเน้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น หันเป็นดีม่อนแต่เล่นนี่นะ
น่ารักน่ารักมากมายเลยตอนนี้รออยู่ด้านหลังเวทีแล้วนะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วช่วงนี้นะคะแต่ยังไม่รีบไปไหนค่ะ
เด็กก็เล่นไปผู้ใหญ่ก็ไปช้อปปิ้งไป
ก็จับจ่ายซื้อหาอาหารการกินกันก่อนนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วมานั่งด้านในได้นะจ๊ะมานั่งฟังเพลงนั่งสนุกสนานกับเรานะคะด้านในนี้นะคะเรามีลานเพลินนะคะให้ดู
สำหรับผมอิ่มเรียบร้อยแล้วครับด้วยกระเพาะปลายอดมะพร้าว
เอาเผ็ดมากไหมครับ
เอารสจัดเลยครับ
มาต่อตำบักก๋วยเต้แถมสักหน่อยลอ
สั่งส้มตำปู
ส้มปาก
ไม่ใส่ปลาร้า
ใค่อยาก
ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ครับ
ไม่ใส่เอาแต่ปูอย่างเดียว เรามาทำไมให้มันเป็นภาระรองทงรองเท้าแตะนะ
เขาจะเล่นตรงนู้นไง
ที่ป้ายเขาไง
มีตำขนมจีนสดด้วยนะครับ
นักดนตรีเล่นดนตรีน่าฟังครับ แต่เสีย ดายนะครับ ไม่ได้มีโอกาสได้เผยแพร่นะครับ กลัวจะเจอ ลิขสิทธิ์เพลงครับ ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ ที่ไม่ได้นำ เสนอตัวเพลงครับ จากบนเวทีนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ แจ็คสไตล์เจครับ